ในรายละเอียดของโลกภาพยนตร์มีหลากหลายโมเมนต์ให้เหล่าแฟนคลับอย่างเราๆนั้นชวนจิ้นไม่น้อยครับ ทั้งหนังที่อยู่ในค่ายเดียวกัน แต่คนละเรื่อง แต่ก็ยังสามารถหยิบเอาสิ่งเหล่านั้น มารวมกันเป็นเรื่องเดียวกันได้ จะให้เอาเรื่องนั้นเข้าไปอยู่ในเรื่องนี้บ้างละจะให้เอาตัวละครจากเรื่องอื่นมาใส่ในเรื่องนี้บ้างละจะเอาใครมาไฟกับใครบ้างละถ้าหนังจะเป็นอย่างนั้น อย่างนี้จะน่าสนใจไหมนะ จนถึงขนาดบางคนนั้นทำทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ เอามาเชื่อมโยงเนื้อเรื่องให้กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต และสิ่งนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เหล่าคนดูหนังนั้นจินตนาการ และอยากจะให้มันนั้นเกิดขึ้นจริงในหนัง นี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสีสันและเปี่ยมไปด้วยความน่าสนใจไม่น้อย ซึ่งทางวันนี้ผมได้ยก ห้า โมเมนต์น่าสนใจในโลกภาพยนตร์ ถ้าหากสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงในหนัง จะเป็นยังไง และน่าสนใจขนาดไหน โดยคอนเทนต์นี้ผมได้แรงบันดาลใจจากการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องหนึ่งจากช่อง Disney Plus เรื่อง What If ของค่ายหนัง Marvel Studio มา โดย ห้า โมเมนต์นี้จะมีโมเมนต์ไหนที่เพื่อนๆรอคอย หรือตรงใจเพื่อนๆ ก็สามารถรับชมได้เลยครับ เรื่องแรกเป็นการ crossover ของเหล่า Spiderman ทั้ง สาม เจเนเรชันในโลกภาพยนตร์ จริงๆ เรื่องการนำ Spiderman มาจากจักรวาลอื่น มารวมตัวกันหลายๆ คน มันเกิดขึ้นจริงแล้วจากภาพยนตร์แอนิเมชันจากค่ายโซนี่เรื่อง Spider-Man Into the Spider-Verse มาแล้ว โดยเส้นเรื่องคือการนำสไปดี้จากหลายๆ จักรวาลมารวมตัวกัน ดำเนินเรื่องได้น่าตื่นตาตื่นใจ และเรื่องนี้นั้นได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ซึ่งเหล่าบรรดาแฟนๆ ของไอ้แมงมุมต้องการที่จะให้เกิดขึ้นอีกครั้งในชุดภาพยนตร์ โดยการนำ Spiderman รุ่นพี่อย่างปีเตอร์ปาร์เกอร์ในฉบับโทบี้แม็กไกวร์อีกทั้งปีเตอร์ปาร์เกอร์ในฉบับแอนดรูว์กาฟิลด์มา crossover ในจักรวาล Spiderman ในปัจจุบันของปีเตอร์ปาร์เกอร์ในฉบับทอมฮอลแลนด์ที่กำลังมีการถ่ายทำในภาคที่ สาม อยู่ ซึ่งถ้าการมัดรวมจักรวาลสไปดี้ใน สาม เจเนเรชันนี้ขึ้นมาจริงๆ นับว่าสร้างมิติใหม่ในวงการภาพยนตร์ในต่อๆไปไม่มากก็น้อย อีกทั้งฐานแฟนคลับจากภาคเก่าๆ ก็สามารถตามเข้ามาสมทบจากภาคนี้ได้เช่นกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่ใช่น้อย และเพื่อนๆคิดว่ามันน่าสนใจหรือเปล่า เรื่องที่สอง ข้ามฟากมายังค่ายหนัง Warner Brothers กันบ้างนะครับ โดยในช่วงนี้เราจะทราบข่าวการมาของหนัง Godzilla มาไม่ขาด โดยการหยิบตัวละครสุดฮิตมาไฟกันโดย Godzilla สัตว์ประหลาดกิ้งก่ายักษ์ ราชาเหล่ามอนสเตอร์ทั้งปวง กับ King Kong ลิงยักษ์ไซเบิม ราชาแห่งเกาะกะโหลก จับมาสู้กันเอง ซึ่งแน่นอนครับว่าสิ่งนี้ต่างทำเอาแฟนๆตื่นตาตื่นใจและเป็นสีสันอย่างมาก แต่ถ้าเรายกสิ่งนี้มาจับคู่อยู่ในเรื่องนี้อีกด้วยล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากการนำตัวละครหลักจากหนังชุด Pacific Rim ที่นำเอาตัวของเยเกอร์มาใส่ไว้ในเรื่องนี้และ crossover รวมกัน จะเป็นอย่างไร โดยคนที่ดูเรื่องของ godzilla จะเข้าใจกันดีว่าตัวของก็อตจิเองนั้นจะอยู่ข้างเดียวกับมนุษย์ แต่ดันมีประโยคประโยคหนึ่งของหนังภาคต่อ ในบทสนทนาของดรสแตนตันพูดถึง godzilla ไว้ว่า
พระเจ้า ดีนะที่มันอยู่ข้างเรา
แต่ว่าตัวของดรเฉินได้พูดแทรกมาว่า
ในตอนนี้
ซึ่งนั่นแสดงถึงความน่าจะเป็นในเนื้อเรื่องอนาคตว่าเหล่ามนุษยชาติและตัวของ godzilla เองนั้นจะเป็นศัตรูกันแน่นอน หลายคนก็เชื่อมโยงว่าประโยคดังกล่าวนั้นอาจจะเป็น King Kong เองหรือเปล่าที่ช่วยเข้ามากำราบ godzilla ให้ จึงเกิดการมโนดังกล่าว แต่ถ้าจะให้มโนลึกลงไปอีก ถ้าหากล่ะ การนำเยเกอร์จากเรื่อง Pacific Rim นี่แหละ เอามาใส่ในเรื่องนี้ อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่ามนุษย์ในเรื่อง godzilla นั้น หรือแม้แต่ Kong เองก็ตาม แทบจะเป็นง่อยในเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ ทำอะไร monster ยักษ์เหล่านี้ไม่ได้เลย แต่ถ้าหากนำเอาเยเกอร์มาล่ะ มนุษย์สร้างสัตว์ประหลาดขึ้นมาเองบ้าง จะเกิดอะไรขึ้น เพื่อที่จะนำมาปกป้องตัวเอง นับว่าเป็นการเดินหมากของค่ายหนังที่ผมว่าน่าจะตอบโจทย์แก่เหล่าคนดูไม่น้อย นี่อาจจะเป็นการลบภาพไม่ดีไม่ดีเกี่ยวกับหนังชุด Pacific Rim Uprising ออกไปจากหัวก็ยังดีนะครับผม เรื่องที่ สาม มาถึงจักรวาล Fast and Furious กันบ้างนะครับ หลังจากที่ตัวอย่างหนังชุดนี้อย่าง Fast and Furious เก้า ได้ออกมาสู่สาธารณะกับเซอร์ไพรส์ที่ตามมาอย่างฮานยังไม่ตาย เกิดเดินเปิดตัวอย่างเท่ให้กับเหล่าแฟนๆ ได้ยลโฉมกันไป ประเด็นนี้เลยเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมาก ขนาดฉากรถคว่ำที่ระเบิดไปในภาค tokyo drift นั้น ที่คิดว่าตัวฮานเองนั้นน่าจะตายไปแล้วแน่นอน และผลที่ตามมาคือเกิดการล้างแค้นให้กับฮานในภาคต่อในภาคที่ เจ็ด สุดท้ายฮานก็สามารถกลับมาได้อยู่ดี แน่นอนครับว่าตัวละครที่ผมจะพูดถึง ที่คาดว่าน่าจะตายไปอีกคนหนึ่ง นั่นคือจีเซล คู่จิ้นของฮาน ที่ท้ายเรื่องของภาคที่ หก นั้น โดยเจ้าตัวได้สละชีวิตช่วยฮานเอาไว้ จนตกเครื่องบินไป ซึ่งในเนื้อเรื่องนี้ก็อ้างอิงไว้แน่นอนว่าจีเซลนั้นได้ตายแน่นอน แต่พอกลับมายังภาคที่ เก้า ทำให้เกิดความคิดที่ว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปไป ขนาดฮานเองนั้นยังกลับมาได้เลย โดยแน่นอนครับว่าตัวละครอย่างจีเซลนั้นนับว่าเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่ได้รับความนิยมของเราแฟนคลับหนังชุดนี้ ที่อยากจะให้กลับคืนจอสู่แฟรนไชส์นี้อีกครั้งหนึ่ง และยิ่งตัวนักแสดงที่ได้รับบทนี้อย่างก้าวกระดอดที่เจ้าตัวนั้นได้ไปฟาร์มเลเวลความนิยมจากหนังชุด Wonder Woman ภาคที่ สอง อีกนั้นทำให้เหล่าแฟนคลับต่างพากันโหวตให้ตัวละครคู่บุญของฮานนั้นกลับมาโลดแล่นอีกครั้งหนึ่งในจักรวาลนี้ ซึ่งก็เป็นอะไรที่หักมุมอยู่ไม่น้อยนะครับที่จะเอาตัวของจีเซลกลับมา โดยเรื่องที่สี่นั้นกลับมาพูดถึงในจักรวาล เอ็ม ซี ยู อีกครั้งหนึ่ง โดยครั้งนี้จะมาพูดถึงการกลับมาของ Wolverine ตัวละครขวัญใจของใครหลายๆคน ถึงแม้ว่าตัว Wolverine ที่ได้รับบทโดยฮิวจ์แจ็คแมนในไทม์ไลน์หนังชุด Logan จะสิ้นสุดลงแล้วก็ตาม แถมเจ้าตัวเองนั้นได้ประกาศว่าเขานั้นได้ยุติบทบาท Wolverine อย่างเป็นทางการแล้ว โดยอย่างที่ทุกคนทราบว่าทางค่ายหนังของ disney นั้น ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของค่าย Marvel Studio ได้ทำการปิดดีลซื้อค่ายหนังอย่าง twentieth Century Fox ซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์โดยตรงของหนังชุด Wolverine และ Logan หรือกระทั่ง X-Men ก็ตาม นั่นก็หมายความว่าเราจะได้เห็น Wolverine นั้นมาโลดแล่นในหนังจักรวาล เอ็ม ซี ยู อีกครั้ง เป็นไปได้อย่างแน่นอน แต่เมื่อนักแสดงอย่างฮิวจ์แจ็คแมนจะประกาศยุติบทบาทไปแล้ว ถึงเวลาที่นักแสดงใหม่จะมาสานต่อตัวละครระดับตำนานนี้ต่อจากเขาได้แล้ว แต่ก็ยังมีแฟนๆแอบหวังว่าจะได้เห็นฮิวจ์แจ็คแมนนั้นกลับมารับบท Wolverine อีกครั้งหนึ่งอยู่ดี แถมอยากที่จะให้ตัวละครอย่าง Wolverine เองนั้นได้เข้ามามีบทบาทในกลุ่มซูเปอร์ฮีโร่ Avengers ก็คงดีไม่น้อย และถ้าสามารถทำแบบนั้นได้จริงๆขึ้นมา เหล่ากลุ่มของ X-Men เองนั้นก็สามารถเข้ามา crossover อยู่ในจักรวาลหนัง เอ็ม ซี ยู ได้ไม่ยาก แถมมาพร้อมกับฐานเหล่าแฟนหนังที่อัดแน่นมาอีก ถ้าหากเกิดขึ้นจริง คงเป็นหนังที่เตรียมขึ้นหิ้งระดับบล็อกบัสเตอร์ได้อย่างไม่ยากเย็น เรื่องสุดท้ายนับว่าเป็นการมโนครั้งใหญ่กับหนังชุดที่ผมกำลังจะพูดถึงกับเรื่อง Marvel ปะทะ Dc ผมพูดได้เลยว่าการรวมตัวของทั้งสองจักรวาลฮีโร่คู่แข่งตลอดกาลนี้ ถือว่าเกิดขึ้นได้ยากมาก แต่คนดูอย่างเราๆเองนั้นก็ต้องยอมรับว่าอยากจะให้มันเกิดขึ้นจริงมากๆ ถ้าพูดถึงหนังซูเปอร์ฮีโร่ของทั้งสองค่ายนี้ นับว่ามีฐานแฟนคลับมากทั่วโลก ถ้าหากจะหยิบยกตัวละครของเหล่าฮีโร่ทั้งสองฝ่ายนี้มา fight กันล่ะ นี่แหละคือกำไรของคนดูอย่างเห็นได้ชัด คิดดูว่าซูเปอร์แมน แบทแมน วันเดอร์วูแมน เดอะแฟลช อควาแมน ไซบอร์ก หรือแม้กระทั่งไอรอนแมน กัปตันอเมริกา ตอร์ ฮอค Spiderman หรือตัวละครชื่อดังอีกหลายๆตัวของทางค่าย มัดรวมเอามาอยู่ในเรื่องเดียวกัน สองทีมฮีโร่ปะทะกันทั้ง Justice League และ Avengers คงต้องยอมรับครับว่าถ้าเกิดทำขึ้นมาจริงๆ คงรู้สึกตื่นเต้นและคงนอนไม่หลับเลยก็ว่าได้ แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าเส้นเรื่องของทั้งสองค่ายนั้นไม่เท่ากัน โดยเฉพาะฝั่งของ Marvel เอง ที่ตัวเนื้อเรื่องนั้นไปไกลจนถึงเฟสสี่แล้ว ตัวละครบางตัวเองนั้นก็ใช้การไม่ได้แล้ว ยกตัวอย่างเช่น โทนี่ สตาร์ค ที่ได้สละชีวิตจนตายไปแล้ว หรือกระทั่งกัปตันสตีฟโรเจอร์เองนั้น ที่ได้กลายไปเป็นผู้สูงอายุ แก่เกินที่จะออกไปซัดกับใครได้อีก แต่ถ้าดัดแปลงเส้นเรื่องใหม่ หรือนำตัวละครอื่นมาสวมบทบาทแทน อันนี้ก็ทำได้ หรือการเปลี่ยนโครงเรื่องใหม่ไปเลย อันนี้นับว่าเป็นทางออกที่ดี แต่สุดท้ายถ้าหากเรื่องนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นั้น ผมขอย้ำอีกทีนะครับว่ายากมากๆ แต่ก็เคยมีอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งที่ทั้งสองค่ายนี้นั้นได้เคยนำตัวละครของค่ายมา crossover รวมกันมาแล้ว โดยอีเวนต์ดังกล่าวเกิดขึ้นในฉบับ comic ในอีเวนต์ชื่อ Dc ปะทะ Marvel นั่นเอง ซึ่งใครถ้าอยากจะรับชมเนื้อเรื่องของอีเวนต์ดังกล่าวนั้น ก็สามารถเข้าไปดูและ search หาได้ใน YouTube ได้เลยนะครับ โดยสุดท้ายนี้ ใครมีไอเดียอยากจะให้ภาพยนตร์เกิดเนื้อเรื่อง เหตุการณ์อะไรที่แปลกใหม่ ทั้งการรวมทีม การ crossover ตัวละคร หรือเหตุการณ์อะไรที่สำคัญสำคัญที่สามารถเกิดขึ้นจริงได้ในโลกภาพยนตร์ ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเข้ามากันได้ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด ก็ขอให้เพื่อนๆนั้นช่วยใส่แมสและหมั่นล้างมือ เพื่อป้องกันไม่ให้โรคนี้ระบาดและแพร่กระจายไปอีก ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆช่องนี้ ได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไป แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่จะไม่พลาดคลิปที่เราออนแอร์ลงไป และถ้าข้อมูลข้างต้นผิดพลาดประการใด ผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย แล้ววันนี้ทางช่อง CutScene Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ